กราบสวัสดีคนชาวราศีมังกรและลัคนามังกรนะคะ มาเจอเจอกับแม่หมอน้ำอ้อยพยากรณ์นะคะ ห่างหายไปนานนะช่วงนี้ก็เพิ่งว่างกันนะคะ ก็มาดูความรักความสัมพันธ์มาเช็คดวงกันนะคะ ว่าดวงความรักของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ คนโสดความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนหรือคนมีคู่ ชาวมังกรหรือลัคนามังกรดูได้ทั้งสองแบบนะคะ ทั้งลัคนาแล้วก็แบบราศี ในช่วงเดือนสิงหาคมถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ความรักความสัมพันธ์ชาวราศีมังกรเป็นอย่างไรบ้างคะ ขอดูหน่อย ก่อนที่หมอน้ำอ้อยจะเปิดไพ่ดูดวงก็อธิษฐานต่อครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แม่หมอน้ำอ้อยขอแนะนำตัวนะคะ จบจากสถาบันโหราศาสตร์นานาชาติแห่งประเทศไทยจังหวัดนนทบุรีนะคะ มีความรู้เชี่ยวชาญทางด้านโหราศาสตร์ เกี่ยวกับไพ่ยิปซีโดยตรงเลยนะคะ ใครที่อยากจะเข้ามาดูดวงส่วนตัวทักแชทแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ปรากฏที่หน้าจอแล้วนะคะ หรือโทรศัพท์เข้ามาได้เลย คำถามละแค่ สามสิบเก้า บาทนะคะ คำถามละ สามสิบเก้า บาทเท่านั้น คุณจะดูหนึ่งคำถามสองคำถามได้หมดเลยนะคะ ความรักของฉันจะเป็นยังไง คนเก่าเขาจะกลับมาไหม หรือจะมีคนใหม่ไหม จะได้พบเจอเนื้อคู่ไหม หรือทรัพย์สินสมบัติจะเป็นยังไง เป็นของใคร จะได้หย่าร้างกันได้ไหม หรือคนใหม่คนนี้เป็นอย่างไร เขารักเราบ้างไหมนะคะ ถามได้ทุกคำถามนะคะ ขอให้เป็นคำถามที่เข้าใจง่ายนะคะ เป็นคำถามละ สามสิบเก้า บาทแค่นั้นเองนะคะ เรามาดูราศีมังกรลัคนามังกรความรักความสัมพันธ์คนโสดก่อน คนโสดเป็นอย่างไรบ้างคะ คนโสด คนโสดเป็นอย่างไรบ้าง สี่เหรียญนะคะ เจ็ดดาบ เด็กถือเหรียญค่ะ มันอาจจะเป็นแค่บางช่วงบางตอนของคุณเท่านั้นนะคะ ถ้า ช่วงไหนตอนไหนที่ไม่ใช่ของคุณก็อาจจะเป็นของคนอื่นก็ได้นะคะ แต่ถ้ามันเป็น ของคุณเองเรื่องราวของคุณเองก็เอาไปพิจารณาพินิจพิเคราะห์ไปปรับปรุงแก้ไขปรับเปลี่ยนหรือว่าเป็นแนวทางไกด์ไลน์ล่วงหน้าให้กับชีวิตของคุณได้นะคะ ชาวราศีมังกรและลัคนามังกร เพราะว่ามันจะอาจจะมีคนเข้ามาฟังคลิปนี้เป็นร้อยเป็นพันก็ได้นะคะ เนาะ เข้าใจตามนี้นะคะ และช่วยคอมเมนต์ให้แม่หมอด้วยนะคะ แม่หมอชอบอ่านคอมเมนต์เนาะ อะไรที่มันเป็นพลังงานดีพลังงานบวกก็คอมเมนต์ให้กับแม่หมอด้วยนะคะ อ่าขอขยายไพ่เจ็ดดาบค่ะ ขอขยายไพ่เจ็ดดาบให้ชาวราศีมังกรลัคนามังกร คนโสดชาวโสด ว้าว The Empress นะคะ อ่าขอขยายไพ่ของ สองไม้เท้าสองคทานะคะ Two of Wands นะคะ Two of Wands The Emperor โอ้ พวกคุณเป็นคู่กันนะเนี่ยชาวคนโสดจะได้เป็นคู่กันอยู่นะคะ ได้ทั้ง Emperor แล้วก็ The Empress นะ The Emperor The Empress เป็นคู่กันคู่บารมีคู่แท้คู่ชีวิตคู่ที่สามารถอยู่กันระยะยาวจนเฒ่าจนแก่ได้ แต่คนโสดที่แม่หมอดูนะคะมังกรลัคนามังกรเนี่ยนะคะสองเหรียญเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยังยังอยากจะประคับประคองความรักครั้งนี้ไปให้ได้นะคะ อ่าสี่เหรียญเนี่ยยังสอดส่องกันอยู่นะสองเฟซสองไลน์สองไอจีสองอะไรที่แบบว่าอยู่ในโซเชียลเนี่ยก็คือคุณหึงหวงกันอยู่นะ หวงกันหึงกันนะคะคืออยากจะเก็บคนคนนี้ไว้แหละคนคนนี้เราคือคนที่ใช่คนที่ฉันต้องการนะคุณก็ไม่อยากที่จะเสียเข้าไปนะชาวคนโสดมังกรนะอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนได้ด้วยค่ะถ้ามัน ตรงกับพลังงานของคุณนะก็เอาฟังไว้ด้วยก็ได้นะคะเนี่ยมันมีเจ็ดดาบแล้วก็สองไม้เท้า มันมีอีกคนหนึ่งที่พยายามที่จะ รักษาสมดุลเรื่องของหน้าที่การงานนะมุ่งไปในที่ของการงานกันอยู่นะแต่มันก็ยังมีความคลุมเครือที่แบบว่าอ่ายังอยากจะเก็บคนคนนี้ไว้เป็นพ่อของลูกเป็นแม่ของลูกมาเป็นคนที่ดีเป็นคนที่ใจบุญสุนทานเป็นคนที่คุณอยากจะต้องการให้เขาเป็นเป็นมือหนึ่งนั่นแหละนะเป็นคนที่อยากจะแต่งงานด้วยนะเพราะว่าเห็นว่าเขาอ่ะเป็นคนใจบุญเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะเป็นคนเมตตาอบอ้อมอารีเป็นอาจจะเป็นพ่อของลูกคุณในอนาคตได้หรืออาจจะเป็นแม่ของลูกคุณในอนาคตได้นะแต่ว่าเจ็ดดาบนี่แม่หมอเชื่อว่า เอ่อเขาอาจจะมีการ ยับยนหน่อยนะยับยนก็หมายความว่าอาจจะ อาจจะทำในเรื่องของ คือใช้วิชามารอะคำว่าวิชามารก็หมายความว่าไม่เอาด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกลไม่เอาด้วยมนต์ก็เอาด้วยคาถาประมาณว่าเขาอยากจะสะกดจิตคุณให้อยู่ใน อ่าเขาเรียกอะไรอยู่ใน อยู่ในห้วงแห่งความต้องการของเขาอะค่ะ นะถามว่าดีไหมดีนะไพ่เจ็ดดาบขยาย The Empress หมอว่าดีนะคะอืมมันไม่ใช่อะไรที่ร้ายแรงเจ็ดดาบไม่ใช่สิ่งที่มันเป็นร้ายแรงเสมอไปเนาะมันไม่ใช่สิ่งที่มันแยบยลเสมอไปมันอาจจะเป็นเรื่องที่ดีก็ได้นะคะเจ็ดดาบเนาะ แล้วทีนี้ไพ่ของอ่า อัศวินถือเหรียญนะคะ มันอาจจะใช้ระยะเวลาการศึกษาเรียนรู้กันจะกันไปก่อน นะคะ อ่าแต่ช่วงนี้หมอหมอเห็นว่าชาวราศีมังกรคนโสดอาจจะพบเจอแล้วคนคนนี้แหละนะอาจจะเพิ่งเรียนรู้นิสัยใจคอกัน อาจจะเพิ่งศึกษาใจคอกันนะแต่คนคนนี้เขาเป็นคนดีมีศีลธรรมนะเป็นพ่อของลูกเป็นแม่ของลูกคุณได้นะคะถ้าจะศึกษาใจกันเนี่ยแม่หมอเชื่อว่าพวกคุณจะประสบผลสำเร็จแล้วก็จะอยู่กันได้ระยะยาวยืนนานเข้าใจเข้าอกกันเข้าอกเข้าใจกันนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่กำลังเริ่มต้นกำลังศึกษาใจกันไปในทางที่ดีนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนกันบ้างนะความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนของชาวราศีมังกรเป็นอย่างไรบ้างคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นการอัพคลิปแจ้งเตือนให้ชาวราศีมังกรได้ดูแบบนี้ได้ทุกเดือนนะคะ ใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวทักแชทแอดไลน์กับแม่หมอน้ำอ้อยเข้ามาได้เลยนะคะเบอร์โทรศัพท์หน้าจอหรือไปแอดเพิ่มเพื่อนไลน์ได้เลยนะคะ คำถามละสามสิบเก้าบาทแค่นั้นเองนะคะ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนชาวราศีมังกรเป็นอย่างไรบ้างคะขอดูหน่อย ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนชาวราศีมังกร ไม่ชัดเจนก็หมายความว่ายังจีบจีบกันอยู่แอลกันอยู่เป็นกิ๊กเป็นน้อยได้หมดเลยนะยังให้ความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนยังให้สถานะที่ยัง เปิดเผยเท่าไหร่ได้นะเขาเรียกว่าความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะจ๊ะ อ่าเรามาดู Five of Pentacles the uh, the Hierophant Six of Cups แล้วก็ Knight of Pentacles Queen of Wands นะคะแล้วก็ Ace of Swords อ่ะขอขยายไพ่ของ ห้าเหรียญนะคะห้าเหรียญคืออะไรห้าเหรียญ ขออภัยค่ะ ขอขยายห้าเหรียญนะคะ ขยายเพื่อความอ่านไพ่ได้ง่ายขึ้นชัดเจนแล้วก็แม่นยำนะคะขอขยายไพ่ห้าเหรียญนะคะห้าเหรียญคืออะไร ห้าเหรียญคือ The Temperance นะคะ The Temperance อืมขอขยายไพ่แปดดาบด้วยแปดดาบคืออะไรคะแปดดาบ แปดดาบคือเด็กถือดาบนะคะ โอเคอ่ะทีนี้เรามาดู ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนของชาวราศีมังกรนะคะแม่หมอเห็นว่าตอนนี้พวกคุณยังเป็นม่ายหรือเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายกันอยู่หรือเปล่าหรืออยู่โสดอยู่คนเดียวหรือประมาณว่าอยู่ห่างไกลกันอยู่คนละที่คนละแห่งคนละอำเภอคนละจังหวัดคนละหมู่บ้านนี่ได้ด้วยนะ อ่าเก้าเหรียญแต่คุณก็อยู่ได้แบบมีความสุขนะ อ่าถึงแม้ว่าคุณจะเหงาหน่อยแต่ คุณก็มีความสุขกับสิ่งแวดล้อมนะอาจจะอยู่ด้วยกับอยู่กับเพื่อนฝูงกับพ่อแม่พี่น้องหรือกับเพื่อนร่วมงานหรือกับนกกับฝูงกับสัตว์เลี้ยงที่ว่าคุณเลี้ยงอยู่ตอนนี้คุณก็มีความสุขคุณใช้เงินได้สบายนะคะคุณอาจจะเหงาแค่ความรักแค่นั้นแหละ ถามว่าความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนมันจะชัดเจนได้ไหมแม่หมอเชื่อว่าอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ลดลงมาเหลือให้เป็นพี่เป็นน้องกันอยู่แล้วตอนนี้นะคะเพราะว่ามันมีคนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่บอกว่าอาจจะปรับเปลี่ยนทัศนคติหมายความว่าอาจจะ พินิจพิเคราะห์พิจารณาแล้วติตรองผนึกกับความคิดของตัวเองดีแล้วว่าถ้าความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนมันเป็นอย่างนี้อยู่ตลอดเวลามันให้ความทุกข์ใจกับตัวเองหรือมันให้ความชัดเจนที่ไม่ได้ คุณก็อาจจะอยู่ใน เขาเรียกว่า อาจจะปล่อยวางแล้วทำใจแล้วอยู่ในหลักศีลธรรมแล้วก็คือถ้าอยู่ในความชัดเจนไม่ได้คุณก็อาจที่จะมาอยู่แบบ ลดสถานะแบบเป็นพี่เป็นน้องกัน นะบางคู่บางคนแม่หมอเห็นว่าอาจจะ รักกันช่วงแรกๆอาจจะมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งต่อกันได้อยู่นะคะแต่ช่วงหลังๆมาช่วงสิงหากันยานี้อาจจะลดสถานะให้เป็นพี่เป็นน้องเป็นคนรู้จัก ที่ให้ความช่วยเหลือ ช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันนะ ทัศนคติที่ดีต่อกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นที่ดีต่อกันปรึกษากันมีอะไรก็ มีความช่วยเหลือกันได้ดีอยู่นะคะยังไม่ได้ละทิ้งกันไปไหนนะทีนี้ แปดดาบเนี่ย ไอสิ่งที่คุณคลุมเครือหรือสิ่งที่คุณยังทำใจปล่อยวางอะไรยังไม่ได้เนี่ยมันจะดีขึ้นมันจะคลี่คลายขึ้นนะคะ อาจจะลดสถานะเป็นพี่เป็นน้องนี่แหละดีที่สุดแล้วนะคะถึงแม้ว่าความสัมพันธ์เรายังไม่ชัดเจนแต่ยังเรายังช่วยเหลือเกื้อกูลกันอยู่เรายังให้สถานะที่เป็นเพื่อนกันเป็นพี่เป็นน้องกันอย่างนี้ก็ได้นะคะเพราะว่าคุณรู้สึกว่าคุณจะ มีกำแพงให้กับคนคนนี้อยู่แล้วนะคะก็คือว่าถ้ายังไม่ชัดเจนหรือให้สถานะฉันยังไม่ได้ก็คือว่าก็เป็นพี่เป็นน้องกันนี่แหละดีที่สุดแล้วนะเป็นพี่เป็นน้องกันอย่างนี้ก็ดีที่สุดนะคะหมอก็เห็นดีด้วยนะคะถ้าความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนก็ อย่าปล่อยให้เวลามันเนิ่นนานนะคะก็รักกันเป็นพี่เป็นน้องเป็นคนรู้จักช่วยเหลือเกื้อกูลกันตลอดไปอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูคนที่มีคู่นะคะความสัมพันธ์ที่แบบมีคู่ที่แต่งงานแล้วหรือไม่แต่งก็ได้ที่อยู่กินกันแล้วอยู่ครอบครัวกันแล้วสามเดือนห้าเดือนหนึ่งปีขึ้นไปเขาเรียกว่าคนที่มีคู่นะคะเรามาดูชาวมังกรคนมีคู่เป็นอย่างไรบ้างนะคะ สิบถ้วย ว้าว สุดยอดเลยอะ หนึ่งถ้วย โอ้โห คนมีคู่ชาวมังกร The Tower ไม่เป็นไรนะ อาจจะดีก็ได้นะ Tower มันอาจจะอาจเป็นการเปลี่ยนแปลงที่แบบแก้ไขสถานการณ์ที่มันดีขึ้นกว่าเดิมได้นะคะ เจ็ดคทาเจ็ดไม้นะคะ แล้วก็ห้าคทาห้าไม้ สองดาบนะคะ อ่ะทีนี้เรามาขยายไพ่ของ The Tower ดีกว่า The Tower ออกมาบอกอะไรคะ The Tower The Tower ออกมาบอกอะไรคะ ขอขยาย The Tower สองใบ เป็น Six of Cups หกถ้วยนะคะ แล้วก็เด็กถือดาบนะคะ อ่าขอขยายห้าไม้หน่อย ห้าไม้ห้าคาถา ขยายเพื่อความถูกต้องชัดเจนแล้วก็แม่นยำขึ้นนะคะ แล้วก็อ่านอ่านไพ่ได้ง่ายขึ้นให้ชาวราศีมังกรได้ฟัง ได้แม่นยำชัดเจนขึ้นนะคะ แปดดาบนะคะ Nine of Swords นะคะ แปดดาบ อืม ขอขยายสองดาบอีกใบค่ะ สองดาบคืออะไรเอ่ย สองดาบคือหนึ่งคทานะคะ โอเค ชาวราศีมังกรคนมีคู่นะคะ อันนี้อาจจะเป็นคู่กันแล้ว แต่งงานไม่แต่งก็ได้นะ ที่อยู่เป็นคู่กันแล้ว เป็นครอบครัวกันแล้ว อยู่กินกันระยะเวลานาน พอสมควรสักพักแล้วก็ได้ ที่เป็นคู่กันแล้วนะ อ่า เรามาดูฟังไพ่ในช่วงสิงหากันยา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะ ชาวราศีมังกรคนมีคู่ คุณคิดจะเริ่มต้นทำธุรกิจอะไรร่วมกันกับแฟน ที่ยัง ยังมีความตัดสินใจยังไม่ชัดเจนยังไม่แน่นอนว่าเออมันจะไปได้ไหมนะ แต่ความคิดของพวกคุณเนี่ยมันเป็นความคิดที่แบบว่า คือมันจะเป็นอนาคตด้วยกันอยู่นะคะ สิบถ้วยเนี่ยยังมองถึงอนาคตด้วยกันที่เป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ หรืออาจอยากจะแต่งงานอยากจะมั่นหมายอยากจะเป็นครอบครัวมีพ่อมีแม่มีลูกที่สมบูรณ์แบบในอนาคต นะแต่คุณก็ยังคิดสับสนกังวลใจอยู่ว่าเออมันจะเป็นได้ไหมมันจะได้ไหมมันจะดีไหมนะคะ เพราะว่าแม่หมอเห็น S S of Wands เนี่ยมันเป็นพวกคุณอาจจะวางแผนอาจจะเริ่มต้น อาอยากจะทำธุรกิจอะไรใหม่ๆร่วมกันแล้ว เพื่อที่จะสร้างอนาคตด้วยกันนะคะ เพื่อที่จะมี ครอบครัวที่สมบูรณ์แบบด้วยกันนั่นเองนะคะ ที่แม่หมอเห็นว่าคนที่มีคู่นะคะ Six of Swords มาขยายห้าคาถาเนี่ย แม่หมอเห็นว่าเอออาจจะมีพ่อแม่พี่น้องที่ยังไม่เห็นด้วย หรือว่าอาจจะมีพ่อแม่พ่อแม่พี่น้องที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ยังไม่เห็นพ้องต้องกัน หรืออาจจะมีการขัดแย้งกันอยู่นะทำให้คุณ คิดจิตตกกังวลกวายแล้วก็อาจจะไม่ คือทำให้ใจคุณมันฟุ้งซ่านหรืออาจจะทำให้ใจคุณมันคิดมากในเรื่องของครอบครัวว่ามันจะเป็นไปได้ไหมเราจะแต่งงานกันได้ไหมหรือมันจะ ออยู่รอดไหมกับคู่คนนี้กับคนคนนี้นะคะแต่ในที่สุดนะคะ Ace of Cup มันเป็นความจริงใจเป็นความรักความบริสุทธิ์มันเป็นสิ่งที่คุณและเขารักกันมากต้องการกันมากนะมันเป็นความรักจริงๆบริสุทธิ์จริงๆที่พ่อแม่พี่น้องหรือว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่เห็นด้วยเนี่ยคุณก็จะผ่านมันไปสำเร็จนะเพราะว่าคุณทั้งคู่รักกันนะมีความหมายที่ดีต่อกันแล้วก็ให้สิ่งที่ดีในอนาคตร่วมกันมีการตกลงอยากจะแต่งงานอยากจะมั่นหมายอยากจะทำอะไรร่วมกันที่มันมีความสุขความ perfect เพราะว่าแม่หมอเห็นไพ่ Ace of Cup มันเป็นความจริงใจที่ไม่ความรักล้นแหละล้นมากล้นมันเป็นความโรแมนติกความรักที่ดีต่อกันจริงใจต่อกันที่สุดนะคะทีนี้แม่หมอเห็น Seven of Wands เนี่ยคุณพยายามและอดทนในความรักครั้งนี้มากๆนะอยากจะให้มันผ่านไปได้นะคะ ทีนี้ The Tower ก็ระวังการทะเลาะวิวาทกันด้วยนะคะเพราะว่าแม่หมอเห็นว่า บางคนบาง บาง บางฝ่ายฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะ เอาแต่ใจตัวเองไหมหรืออาจจะ มีกำแพงให้กับตัวเองมากนะคือคือระวังตัวเองมากนั่นแหละนะอาจจะทำให้ทะเลาะวิวาทกันก็ได้นะคะเพราะว่าพวกคุณเนี่ยอาจจะอยู่กัน อยู่เป็นครอบครัวเดียวกันแล้วแต่ก็ให้ระวังเรื่องของการทะเลาะวิวาทไว้นะคะแต่ยังไงแม่หมอเชื่อว่าพวกคุณก็จะสำเร็จมีความรักที่หวานชื่นต่อกันให้ความสุขต่อกันได้นะคะ รักกันเป็นครอบครัวเดียวกันได้นะคะโอเคแม่หมอน้ำอ้อยก็ขอจบคลิปของชาวราศีมังกรและลัคนามังกรใครอยากจะดูดวงส่วนตัวทักแชทแอดไลน์กับแม่หมอได้นะคะปรากฏที่หน้าจอแล้วนะคะ คำถามละแค่สามสิบเก้าบาทนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ